ควัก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  เสียงมาเร็วเสียงเสียงเสียง ครับเสียง ดังครับไหม ครับ เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับเด้อ มาครับเมื่อนี้มาเบิง น้องไส้กลางนะครับชายกลางของเรานะครับ เป็นไงบ้างเอ่ยชายกลางของเรานะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหทำไงทำไง ทำไงโอ้ยแม่แป้งอยู่นู่นนะครับมาดามอยู่นู่นนะครับ ดัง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 ตีดังดังเออเออ ดังดังดัง ควัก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  เสียงมาเร็วเสียงเสียงเสียง ครับเสียง ดังครับไหม ครับ เอ้ยลำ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 โอ้ยเนาะ ขออนุญาตโยนนะครับเครื่องมิ่งกล้วยนี่จังเลยทุกอย่างกันดีใต้กลางของเขานะครับ โอ้ เรามานั่งดูกันนะครับ เวลาเช้าๆเจ็ดโมงนิดๆนะครับไม่ไม่สี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ เวลาแม่แม่ เอฟ ซี มาหานะครับก็จะได้นั่งดูแบบนี้นะครับแม่แม่ เอฟ ซี ขามาเล่นกับน้องดาวได้นะครับ ตอนนี้พ่อเลินไม่อยู่ก็นั่งห่างๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวพ่อเลินมาค่อยนั่งใกล้ๆนะครับพ่อเลินไปซื้อของอยู่เนอะ อือ แล้วเอามาเครือใหญ่ด้วยนะครับกล้วยเนี่ย กินแต่เช้าเลยน้องดาวเนี่ย เย็นนี้นี่ตกมันแน่นอนน้องดาวนะครับ กินกล้วยแต่เช้าเลยเครือใหญ่มากนะครับ เขาโตขึ้นอะไรหลายๆอย่างเขาเปลี่ยนนะครับอย่างเช่น แต่ก่อนเขาจะกินกล้วยเป็นเครือเลยนะแบบงับเครือเลยตอนนี้ก็เด็ดเอาแล้ว เริ่มปรับไปทีละนิดนะครับน้องดาวนะครับเดี๋ยวนี้ก็วางเครือแล้วก็เด็ดเอานะครับไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่ ปากคาบเลยนะครับ อืมโยมาดาม <laughs> ลูกพี่ใหญ่ของเรา กินไปแล้วก็แค่ดูแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับแบบให้น้องดาวกินกล้วยแล้วก็หูนะดูดูเวลากิน เวลาอร่อยก็จะมีโชว์ท่าด้วยนะเวลากินถ้าถูกใจเขานะครับ เฮ้ยนะ หูกระพือบึ๊บบับบึ๊บบับนะครับ ก็มาดามก็ได้กินแล้วนะครับแม่แม่เดี๋ยว มาดามรอกินน้ำนะครับกับพี่เดือนนะครับก็จะให้กล้วยกินเหมือนน้องดาวนะครับ เมื่อเช้ามาดามได้กล้วยแล้วกับหญ้าแล้วนะครับน้องจันเจ้าพี่เดือนก็ได้อ้อยแล้วนะครับ พี่ น้องดาวก็ได้หญ้าแล้วก็ได้กล้วยนะครับ เดี๋ยวแม่แม่พีบอกทำไมไม่เอาไปให้มาดามบ้างนะครับเอาไปให้พี่เดือนบ้างเอาไปให้แล้วนะครับเอาไปให้แล้ว ตอนทำความสะอาดนะครับ อืมเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวนี้กินเกลือกล้วยนานขึ้นนะครับน้องดาว อะไรหลายๆอย่างเขาโตแล้วเขาก็ปรับตัวนะครับ เขาปรับตัวนะครับอะไรหลายๆอย่าง ปรับตัวให้ <coughs> เข้ากับวัยประมาณนี้นะครับ หือ หล่อมากเลย หล่อจริงๆนะน้องดาวเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้งานก็เริ่มมนแล้วครับแม่สี่เริ่มมนแล้ว อืม <laughs> ไม่ค่อยอ้วนนะครับน้องดาวไม่ค่อยอ้วนนะครับ หุ่นพอดี <laughs> ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับ อืม
เอาเสื้อ จะไปทำที่ไหน
ผม
นั่นแหละที่ไหน
กลมจิรูอยู่ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับแต่กลมนิดนึงนะครับผม อืม เวลาเพิ่นมีความสุขเพิ่นก็สิพัดหูจังซี่แหละครับแม่แม่พี่ครับ อืมอืมคันคัน ดูขนตา ขนตายาวมากนะครับ เมืองเมืองขนตางอน ขนตาเปื้อนดินหมดยาวเฟ้ย อันนั้นก็จันเจ้าก็ไปกวนพี่เกื้ออยู่นะครับผมนู่นนู่น บรรยากาศดีมากนะครับช่วงเช้าเช้าบ้านเรานะครับ เบิร์ดแนวกินแล้ววันนี้ เบิร์ดแนวกินแล้ววันนี้อ้วน อ้วนเบิร์ดแนวกินแล้ว โอ้โหดูตัวเล็กๆ <laughs> เอาลำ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 หน่อยเร็ว เดี๋ยวลำให้พี่ปื้มดูหน่อย แต่ว่าไม่มีกล้วยครับไม่ลำครับ ลำลำลำหน่อยเร็วลำลำเอาเด้า <laughs> เอาเร็วเร็วเร็วโชว์พี่ปื้มหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่มีกล้วยไม่ทำท่าอะไรเลยนะครับหมออ้วนนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอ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 เร็วขอขอขอเร็ว ขอขอเร็วขอขอเร็ว อืมขอขอเอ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 อ เด็กอ้วนครับเด็กอ้วนครับอ่าฮะ เออ โอ้ยพุงกระเพื่อมเลยเวลาเดินเวลาอะไรนะครับ พุงกระเพื่อมเลยนะ
อีแค่ขับถึงนี่
อืมอืมอืม
เอ๊ะตัวจะพูดอยู่
อึ๊บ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  เออ
เอาเอาเอาตั้งใบตั้ง
โอ้
ตั้งดีๆเอาผ้าห่มใส่ล่างลูกเพราะว่าหลายมือมูตัวบ่ได้มานอนมันฝุ่นสิเกาะ
ย
ใส่ล่างไงนั่น
เออ <laughs> กินแค่นี้ก็พอแล้วนะครับแม่แม่สิกินประมาณ เช้าละเครือก่อน <laughs> อยู่จนเจ้านู่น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 สวัสดีจ้าอยู่นู่นนู่น ไปนะครับผม ไปนะครับผม มามาดูจันเจ้ากันนะครับ เจ้ามานี่เร็ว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  เอาพี่ดาวเอาหนึ่งเครือพี่น้องเจ้าหนึ่งหวีโอ้ หนึ่งหนึ่งลูก พอแล้ว จ้าก่อนเร็ว จ้าเร็ว จ้าไปเนี่ยโอ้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 จ้า จ้าสวยๆจ้า เออ เออเออเนาะ จ้าสวย สวยอ่ะสวย สวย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  จ้าเร็วจ้า จ้าก่อนเร็วจ้าเร็ว สวยสวยเออเออไป สองทีหมดแล้วลูกหนึ่ง <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับสวัสดีครับ